ครับสำหรับ EA OverRich88 นะครับในส่วนของการ Clear Order ถ้าเพื่อนๆเข้ามาในส่วนของ mt4 ที่ทำการติดตั้ง EA OverRich88 ในเวอร์ชัน10 นะครับ เข้ามาในส่วนของ Input นะ เข้ามาในเมนูสุดท้ายนะครับ ในส่วนของ Number Order to Start Clear Order นะครับ ตรงนี้ default หรือค่าเริ่มต้น ถ้าเพื่อนๆใช้ค่า preset ที่ได้จากผมจะเป็นที่ 11 order จึงจะทำการ clear order ทั้งหมดทั้ง 2 ฝั่ง เมื่อฝั่งที่ครบ 11 order กลับเข้าเป็นบวก หรือมากกว่า 11 order ขึ้นไป เขาจะ clear order ฝั่งตรงกันข้ามด้วยนะครับ ก็คือจะ set position การเข้า order ใหม่อีกครั้ง แต่ในกรณีนี้ในตัวอย่างสถานการณ์จริงในวันนี้นะครับ ในวันที่ 12 เดือน 5 2020 เนาะสถานการณ์จริงยังไม่ถึง 11 order ตอนนี้ก็จะมี order buy อยู่ 7 order order sell อยู่ 4 order ดังนั้นผมอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่า order buy เนี้ยเมื่อกลับเข้าเป็นบวก เขาจะ clear order ฝั่ง sell ด้วยจะเป็นผลเช่นไร ดังนั้นผมอยากจะให้เห็นในสถานการณ์จริง ผมจึงทำการปรับตรงนี้ให้เหลือเพียง 7 นะครับ ให้เหลือเพียง 7 นะ แต่สำหรับค่าที่แนะนำก็คือตามสะดวกเลยครับ แนะนำตั้งแต่ 8 ถึง 13 ออเดอร์นะครับ ถ้าให้ผมแนะนำแต่ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับ อาจจะต่ำกว่านี้ตามตัวอย่างนี้ก็ได้ 7 ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้เขาเคลียร์ออเดอร์แล้วกดโอเคเลย ในกรณีตัวอย่างผมจะตั้งไว้ที่ 7 เพื่อจะให้เห็นสถานการณ์จริง ถ้าเขาจะเคลียร์ออเดอร์ฝั่ง buy ได้นะครับ ขึ้นมาถึงจุด TP นี้เขาจะทำการเคลียร์ออเดอร์ฝั่ง sell ด้วย และจะดูซิว่ารอบนี้เราจะได้กำไรหรือขาดทุน เมื่อตั้งค่าเรียบร้อยนะครับ เป็น 7 ก็กดโอเคครับ ทีนี้ในสถานการณ์นี้นะครับ กราฟได้ขึ้นไปนะครับ ซึ่งก็จะเป็นผลทำให้ออเดอร์ผลรวมเป็นบวกนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 5 เหรียญ 6 เหรียญเนาะแต่ก่อนหน้านี้ผมเห็นกราฟขึ้นมาช่วงจังหวะเนี้ยมีเห็น 30 ดอลลาร์ ดังนั้นก็ยังไม่ข้ามเส้นจุด TP ไป ดังนั้นถ้าเกิดเขาข้ามเส้นจุด TP ไป พร้อมกับเคลียร์ออเดอร์ฝั่งตรงข้ามออเดอร์หรือการเคลียร์ออเดอร์ในรอบนี้นะครับ การทำ TP ในรอบนี้ในฝั่ง Buy และพร้อมๆกับการเคลียร์ออเดอร์ในฝั่ง sell ด้วยเขาจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับ ลองมาติดตามดูผลดูนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นภาพชัดเจนเพื่อจะได้เอาไปประยุกต์ใช้อย่างถูกต้องและเข้าใจนะครับ เราลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับในการปิดออเดอร์ฝั่ง buy นะครับทั้งหมดนะครับในฝั่ง buy เขาทำ TP ได้ในรอบนี้ ในวันนี้เราได้กำไรไปเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเราเพื่อนๆมาดู Account History นะครับในวันนี้เฉพาะวันนี้นะ เราจะดูเฉพาะวันนี้กัน today กดโอเคเลยนะครับ วันนี้เรามีแต้มสะสมอยู่แล้วคือ 6.91 นะครับ 6.91 ดอลลาร์ เกือบเกือบ7 ดอลลาร์ ถ้าทำ TP ในรอบนี้ได้เขาจะได้เท่าไหร่ดูกันนะครับ เพื่อนๆจะได้ไปประยุกต์ใช้ได้นะว่าไม่ต้องมากังวลว่าถ้าให้เขาเคลียร์ออเดอร์แล้วเขาปิดออเดอร์อีกฝั่งหนึ่งเราก็ไม่ได้กำไรสิอะไรประมาณนี้ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าก่อนที่ EA OverRich88 ไม่ว่าเวอร์ชัน9 หรือเวอร์ชันล่าสุดคือเวอร์ชัน10 เนี่ย เข้าใกล้จุด TP ผลรวมทั้งหมดเขาจะเป็นบวกอยู่แล้ว ในตอนนี้จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆสั่ง close all ตอนนี้เพื่อนๆก็เก็บไปแล้วนะครับ 15 ดอลลาร์นะฮะโดยประมาณนะ แต่ถ้าเพื่อนๆให้เขาเคลียร์เองแล้วเคลียร์ฝั่งตรงกันข้ามด้วย จะได้เท่าไหร่มาลุ้นกันครับ เริ่มเห็นสีเขียวขึ้นมาแล้วนะครับ แสดงว่าเข้าใกล้จุด TP แล้วครับ จะเห็นว่าผลประกอบการตอนนี้ออเดอร์ที่ถือตอนนี้ก็เป็นบวกถึง 20 ดอลลาร์โดยประมาณ ซึ่งจริงๆ เพื่อนๆ ก็สามารถกดปุ่ม close all เพื่อเก็บกำไรตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่เราจะรุ้นให้เขาทำ TP เองแล้วจัดการเคลียร์ออเดอร์แบบอัตโนมัตินะครับ ครับเมื่อทำการ clear order หรือ TP ฝั่ง buy เรียบร้อยแล้วนะครับEA Over 88 จะทำการ clear order ฝั่งตรงกันข้ามด้วยเพื่อเป็นการลดภาระในการถือออเดอร์ฝั่งตรงกันข้าม แล้วก็เริ่มเข้าทำงานในจุดที่ทำการ clear order ใหม่นะครับ ทั้ง sell และ buy ก็จะเปิดขึ้นมา 2 ออเดอร์ตามรูป โดยออเดอร์จะเปิด buy และ sell ตามปกติฝั่งละ 1 ออเดอร์นะครับ ทีนี้เนื่องจากวันนี้นะครับเป็นวันที่ 13 เดือน 5 2020 นะครับ ก็วันนี้เรามาดูกันว่าจะได้กำไรเท่าไหร่จากการที่เขาเคลียร์ออเดอร์ทั้งหมดและเริ่มออกใหม่ ซึ่งเมื่อวานเราบอกว่าเรามีออเดอร์กำไรค้างระหว่างวันอยู่ที่ 6 ดอลลาร์กว่าๆนะครับ ต้องแก้ไขใหม่นะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยก็ไม่ได้ทำการ TP นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ทำการ TP เมื่อทำการ TP เนี่ยวันนี้ก็จะเป็นการ TP ในรอบเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมาดู Account History เฉพาะวันนี้กัน Account History นะครับ เฉพาะวันนี้เรามาดูกันนะครับ เฉพาะวันนี้ today นะครับ วันนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาทำ TP ในออเดอร์ที่ทำไฮไลท์สีเขียวอยู่นี้ นี่คือ TP ปกติในรอบ TP ปกติก็คือตรงช่วงนี้นะครับ แล้วอันนี้ก็คือทำการ clear order โดย EA Ori 88 โดยที่ไม่ได้สนใจว่าจะเป็นกำไรหรือเปล่า ก็เป็นลบหมดเลย เป็นลบหมดเลย แต่ว่าในการทำกำไรในรอบนี้ การปิด TP ในรอบนี้เขาได้กำไรโดยประมาณก็ 38 ดอลลาร์นะครับ โดยที่จะมีออเดอร์ที่ปิดเป็นบวกเมื่อกี้อีกออเดอร์หนึ่ง 88 เซนต์เนาะ ก็ไม่ถึงดอลลาร์ ก็ตีไปประมาณสัก 37 38 ดอลลาร์นะ ที่ TP พร้อมทั้งเคลียร์ออเดอร์อีกฝั่งหนึ่ง กับข้อสงสัยที่เพื่อนๆ บางคนถามมาว่า เอ้า ถ้าเขาปิดออเดอร์แล้วเขาเคลียร์อีกฝั่งหนึ่ง อย่างนี้ EA ก็ไม่ได้กำไรสินะครับ จะเห็นได้ว่าเขาได้กำไรและได้กำไร สวยงามด้วยนะครับ แน่นอนก็จะได้กำไรน้อยกว่าที่จะคงออเดอร์อีกฝั่งหนึ่งไว้ แต่ว่าการทำแบบนี้เราได้กำไรน้อยลงก็จริง แต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ได้เยอะหมายถึงได้กำไรลดลงเล็กน้อย แต่ในขณะเดียวกันเราก็ได้ตำแหน่งการเข้าออเดอร์และไม่มีภาระการถือออเดอร์อีกฝั่งให้ต้องลุ้นอีกต่อไปนะครับ ที่เหลือก็ปล่อยให้ EA ทำงานต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมจะไปตั้งค่าให้กลับมานะครับ โดยการตั้งค่าไปในส่วนของ Input นะ แล้วก็ปกติเราจะตั้งไว้ที่ 7 ออเดอร์นะครับ ผมขอตั้งไว้สัก 9 ออเดอร์แล้วกันเนาะ แล้วแต่เพื่อนๆนะ จะ 7 จะ 8 จะ 9 โดย default หรือว่าค่าเริ่มต้นที่ผมตั้งให้ใน preset นะก็จะเป็น 11 นะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วว่าจะไปเลือกให้เขาเคลียร์ออเดอร์เมื่อเกิดออเดอร์ที่เท่าไหร่นะครับ กรณีตัวอย่างก็คือ 9 ออเดอร์นะครับ เขาจะเริ่มเคลียร์ออเดอร์ทั้งหมดนะครับ เมื่อทำ TP ในฝั่งที่ถือออเดอร์มากกว่าได้นะครับ ก็จะทำการเคลียร์ออเดอร์อีกฝั่งหนึ่งออกทันทีนะครับ กรณีนี้ผมตั้งไว้ที่ 9 กดโอเคเลย เมื่อเกิดออเดอร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง 9 ออเดอร์ขึ้นไป เมื่อมีการทำ TP ในฝั่งที่ถือออเดอร์ 9 ออเดอร์ขึ้นไปนั้นได้ อีกฝั่งหนึ่งก็จะถูกเคลียร์ไปด้วย หวังว่าวิดีโอนี้จะทำให้เพื่อนได้เห็นภาพและเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับการประยุกต์ใช้ของเพื่อนๆนะครับ ว่าเราจะประยุกต์ใช้ในช่วงจังหวะไหน สิ่งสำคัญก็คือเราสามารถไปแก้ไขเพิ่มเติม ได้หลังจากที่ run EA OverRich88 ในเวอร์ชัน10 ไปแล้ว และเราเกิดอยากจะเปลี่ยนใจการตั้งค่า input นะครับ แล้วก็แค่ double click แล้วเข้ามาในส่วนของ input แล้วก็ไปแก้ไขตัวเลขในส่วนของ number order to start clear order ได้ตลอดเวลานะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการเทรด และขอให้สนุกกับการใช้ EA OverRich88 ในเวอร์ชัน10 ในการเทรด Forex สิ่งสำคัญในการเทรด Forex เครื่องมือที่ดีที่สุดคือตัวเราเองหมั่นศึกษาเรียนรู้ แล้วก็พัฒนาทักษะของตัวเราเอง ไม่ว่าเราจะใช้เครื่องมือใดก็ตาม เมื่อเราเองมีทักษะมีความสามารถมีการเรียนรู้อยู่เสมอแล้ว เราจะสามารถใช้เครื่องมือใดก็ตามในการเทรด Forex อย่างเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลเห็นจุดอ่อนจุดด้อยของเครื่องมือนั้นๆ และใช้เครื่องมือนั้นสร้างกำไรได้ดีที่สุดสำหรับวิดีโอนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ